สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมเป็นโคชบอนกับเกม Cookie Run Kingdom เนี่ยเป็นเกมเปิดใหม่อีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับผมนะวันนี้ผมได้ลองเข้าไปเล่นดูแล้ว ผมต้องพูดตามตรงว่าประทับใจมากนะครับกับเกมเกมนี้นะครับผมนะมันเป็นเกมแนวจัดทีมวางแผนนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าผมไม่ได้ศึกษามาก่อนเลย ก็เข้าไปเล่นมาสักพักแล้วบอกเลยต้องบอกเลยว่ามัน สนุกมากทุกคนจริงสนุกมากนะครับมีสร้างบ้านด้วยนะครับผมอารมณ์แบบสร้างหมู่บ้านอย่างเงี้ยนะครับมีสุ่มกาชาหาตัวละครลุยด่าน คือแบบ ประทับใจจริงๆคือภาพน่ารักมากแต่ข้อเสียที่ผมเห็นหนึ่งอย่างเลยไม่รู้ว่าทุกคนเป็นผมไหมคือมันแหลกนะครับมันแหลกมากนะครับในช่วงอ่าแรกๆเลยนะตอนนี้ก็ดีขึ้นนะครับผมอุ้ยเลเวลเจ็ดแล้วเย้นะฮะ ก็วันนี้ผมจะมา ลุยด่านทุกคนดูนะครับตอนนี้ผมจะเปิดกาชาก่อนแล้วค่อยไปลุยเพราะว่าอ่าผมมีแค่ตัวคุกกี้เนี่ยธรรมดานะที่มันแจกแล้วก็รู้สึกว่าคุกกี้อันนี้มันชื่ออะไรเอ่ยดูชื่ออะไรคุกกี้ซอสพริกนะครับผมนะตัวนี้เป็นตัวแจกฟรีรู้สึกว่าเป็นตัว fix ไม่ใช่ตัวแจกฟรีหมายถึงว่าเป็นตัวที่ล็อกไว้อยู่แล้วคิดว่าน่าจะล็อกนะฮะเกมนี้มีระบบอัพเลเวลแล้วก็เลื่อนระดับคุกกี้โดยเหมือนว่าถ้าได้ตัวซ้ำมาเราจะเอามาอัพได้นะครับผมนะอ่ามันดูตรงรางวัล login ตรงไหนผมไม่แน่ใจเฮ้ยอันนี้อะไรให้เลื่อนระดับคุกกี้เหรอโอเคลองเลื่อนดูแล้วกัน นะครับนี่อันนี้เป็นคุกกี้ของสตรอเบอรี่ใช่ไหม ถ้าเลื่อนแล้วเป็นระดับสองดาวหรือเปล่า ใช่หรือเปล่า สองดาวหนึ่งดาวดูยังไงวะหนึ่งดาวหนึ่งดาวโอเคถ้าเลื่อนแล้วเป็นระดับหนึ่งดาวครับผมนะไม่รู้ว่าจะเก่งขึ้นแค่ไหนนะครับผมนะผมยังไม่ได้อ่านความสามารถตัวคุกกี้เลยยังอ่าเล่นไปก่อนนะครับตอนนี้เน้นหาตัวละครใหม่ก่อนเนาะโอเคหนึ่งดาวอุ้ยพลังเพิ่มขึ้นมาเยอะอยู่นะพลังต่อสู้เนี่ยนะครับใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้นะครับ ก็เงื่อนไขการอัพเลเวลอันนี้ผมต้องพูดตรงๆอีกครั้งนะผมไม่รู้นะไม่รู้นะเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังนะเกมนี้นะครับมีระบบสร้างบ้านอย่างนี้ใช่ไหมผมสร้างดูดิก็เดี๋ยวค่อยทำให้มันสวยๆที่หลังแล้วกันเนาะนะครับผมนะในส่วนของตรงนี้นะครับสามารถเอาต้นเค้กโลนะครับเอามา เขาเรียกว่าอะไรสร้างต้นเค้กโลจะตั้งสร้างเป็นท่อนไม้เหมือนเหมือนท่อนไม้เออเป็นท่อนเค้กโลนะครับแล้วก็เอาท่อนเค้กโลมาทำเป็นขวานนะครับเออใช้สองอันนะฮะโอเคประมาณนี้นะครับผมนะฮะอ๋อนี่ไงตรง login ครับผมนะก็คือการเช็ครายชื่อนะครับผมนะก็วันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามวันที่สี่วันที่เจ็ดเราจะได้คุกกี้น้ำตาลหิมะมานะครับไม่รู้ว่าเก่งแค่ไหนเป็นระดับอะไรมันขึ้นว่าฉันชอบฤดูหนาวจังไม่รู้เป็นระดับโอ้เป็นระดับ epic อ๋อโอเคมาทุกคนครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะสุ่มกาชากันเลยคิดว่าน่าจะได้สักสองรอบนะเดี๋ยวเราจะลองก่อนเลยนะครับผมว่าผมมีอ่าของฟรีอยู่สามอันไว้ไว้ลองนะครับอันนี้เป็นคุกกี้รสเอสเปรสโซ่นะครับผม ก็ระดับ epic เนาะน่าจะเป็นระดับที่สูงสุดนะครับในนี้ก็จะมีอ่าหินวิญญาณด้วยแล้วก็คุกกี้รสข้าวข้าวไลท์หรือข้าวไลท์นะอืมคุกกี้อ่าสมาร์ทแลนด์นะครับผมพวกนี้ระดับ epic ระดับ epic ก็มีเปอร์เซ็นต์ออก สิบเก้าจุดสองแปดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ระดับ rare สามสิบแปดจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ระดับ common ใน สี่สิบสองจุดห้า สองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค มาลองกันก่อนเลยผมเอาตู้นี้แหละนะ เปิดประเด็น เปิดประเด็นมา ดูเลยแอนิเมชันยังไงเป็นยังไงบ้างสวยแค่ไหนอ่าทำคุกกี้ทำคุกกี้ เอาละครับ ตอนนี้กำลังทำแป้งอยู่รีดแป้งเรียบร้อยผมใส่พิมพ์ครับผมใส่พิมพ์ กดเริ่มครับปุ๊บต้องกดค้างหรือเปล่าไม่ต้องกดค้างใช่ไหมเอาโอเคปั๊มไปเลยครับผม ยังไงปื๊ดอันนี้คือได้หินวิญญาณใช่ไหมคือมันไม่ได้ตัวตัวละครโอเค แสดงว่ามันมีโอกาสที่จะไม่ได้อ่าตัวละครตัวคุกกี้ด้วยเนาะนะครับ เมื่อกี้มันมีขึ้นว่า สามครั้ง เอ้ย อันนี้คนเร็วเมื่อกี้มีตาดวงตามีแสงคนเร็วคนเร็วขึ้นคนเร็วขึ้นยังไงมาดูกันปึ๊บกดไปเลยปั๊มครับผมอุ้ยอุ้ยแตกด้วยปั๊มแรงมากแสดงว่าได้ตัวตัวตัวคุกกี้หรือเปล่าอุ้ยสีฟ้า ได้อะไร คุกกี้รสอะโวคาโดครับผมอันนี้เป็นระดับ rare นะโอเคน่าจะเป็นตัวแท้งนะเขียนว่าสายป้องกันอยู่แนวหน้านะครับผมโอเคดีนะเกมนี้มีบอกด้วยว่าอันไหนอยู่แนวหน้าไหนป้องกันไหนอยู่เป็นตัวธรรมดาอะไรอย่างนี้เนาะนะสายโจมตีอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปเนี่ยโอเคต่อไปรอบรอบที่สามครับอันนี้สำหรับสุ่มครั้งเดียวต่อไปผมจะสุ่มสิบครั้งให้ดูด้วยนะครับโอเคไปต่อกันเลยไม่ skip ผมอยากดูแอนิเมชันว่ามันจะเป็นแบบไหนนะมีอะไรบ้างอันนี้มาแบบธรรมดาธรรมดาเลย skip เลยก็ได้นะเพราะว่าไม่น่าจะได้คุกกี้เอ้ย อ๋อโอเคได้หินวิญญาณเหมือนเดิมครับโอเคโอเค มาของจริงต่อจากนี้เดี๋ยวนะ ร้านร้านอะไรเนี่ยร้านไมเลดเหรอ อ๋อสามารถเอาหิน เอ็ม สีม่วงเนี่ยเอามาแลกได้นะครับโอเค ทุกคนครับกดไลค์ผมด้วยนะครับคุกกี้เอสเปรสโซ่นะครับผมไป สิบรอบครับผมมารอบแรกครับ อุ้ยคุกกี้มาสามตัวอันนี้คืออะไรไม่รู้ นี่ตามสีแดงคนไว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  เอาละครับทำแป้งเรียบร้อยครับรีดแป้งอู้ ปั๊มครับผม ปั๊มให้มันแตกๆไประเบิดบึ้ม เออสีทองด้วยเป็นสีทองด้วยคุกกี้เป็นสีทองด้วย เอาละประตูสีฟ้าครับผมยังไงครับอย่างไรล่ะคุกกี้รสแครอทครับผมนะครับเป็นระดับ rare นะครับผมโอเค ต่อไป อันนี้เป็นอ่าหินวิญญาณครับของคุกกี้อ่าพ่อมดเฮ้ยสีม่วง อ๋อหินวิญญาณโอเคระดับ epic อ๋อถ้าเป็นสีฟ้าคือระดับ rare ถ้าสีม่วงคือ epic อ่ะฮะเราได้คุกกี้รสเชอรี่มาหนึ่งตัวเป็นสายระเบิดนะครับผมโอเค อ๋อโอเคสีมันจะประมาณนี้เนาะนะครับถ้าสีแบบอ่าสีฟ้าจะเป็นระดับ rare นะครับถ้าสีม่วงก็จะเป็นอ่า ระดับ epic นะครับอันนี้ผมได้ซ้ำนะคือถ้าได้ซ้ำสามารถเอาอัพอัพดาวได้มั้งนะเห็นมีคนบอกผมมา คุกกี้นักกล้ามครับผมนะคือคิดถึงคุกกี้รันจังเลยพอมาเล่นเกมนี้แล้ว ปึ๊บได้คุกกี้ครับผม ระดับแรงเอ้ยนี่ไงดูนักกล้ามานะครับมันเสียงมันขาดหายเสียงตัวเองขาดหาย อันนี้เอ้าซ้ำโอเค สายจู่โจมด้วยครับผมนะได้คุกกี้นักกล้ามาสองตัวแล้วก็ได้อ่าหินวิญญาณอัพมาหนึ่งอันด้วยนะครับโอเคสวยครับผมนะ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตลองไปดูคุกกี้ก่อนได้ไหม อันนี้คืออะไรอะระบบ part อ๋อมีระบบ part ด้วยนะครับโอเคสวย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  โอเครับของก่อนนะครับ ก็ค่อยๆเรียนรู้ไปนะสำหรับเกมนี้เพราะว่าผมดูแล้วมันไม่ยากเลยนะอ่าคุกกี้ของฉันนะครับอยู่ไหนวะนี่ เลือกระดับได้ครับผมนะครับเป็นระดับสองดาวหรือเปล่าหรือหนึ่งดาว ปึ๊บ นี่หนึ่งดาวครับผมโอเคสวยเราค่อยอัพเลเวลที่หลังเนาะนะครับแล้วก็คุกกี้พ่อมดเอาไว้ก่อนไปสุ่มกาชากันต่อทุกคนครับอย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะฮะโอเคสุ่มกาชารอบที่สองไป เฮ้ยคุกกี้มาสองตัวเอง คุกกี้มาสองตัวเอง โอเคตาแดงครับผม เปิบ เปิบเปิบรีดแป้งคุกกี้โยนมา ปั๊มไป มันจะมีแบบสีลุงๆไหม มัน <laughs> จะมีแบบสีลุงๆไหมคุกกี้อะ รอบแรกครับ รอบสองรอบแรกรอบสองและรอบเท่าไหร่อันนี้ระดับ rare ครับผมสีฟ้าคุกกี้แบล็คเบอร์รี่ครับผมนะฮะโอเคระดับ rare เป็นสายเวทมนต์ครับ ต่อไประดับ rare มาอีกแล้วอันนี้เป็นหินวิญญาณเนาะ ต่อไปอยากเห็นสีม่วงอะ สีม่วงครับขอสีม่วงหน่อยเอ้ยสีม่วงมาโอ้เป็นหินวิญญาณครับผมไม่ใช่ตัวตัวคุกกี้เสียดายจัง อ่าคุกกี้รสบีทรูทครับผมนะเป็นสายโจมตีระยะไกลเนาะโอเค ปึ๊บ อันนี้ได้หินวิญญาณคุกกี้นักกล้ามมาสวยสวยสวยเฮ้ยได้แยะ ทำไปเยอะจัง ได้หินวิญญาณของคุกกี้โคลเวอร์ คุกกี้บีทรูทครับผมหินวิญญาณ หมดครับสรุปอ่าเราได้ตัวละอ่าคุกกี้ใหม่มาสองตัวนะครับโอเค เหลือเพชรอยู่ประมาณพันเก้านะครับผมที่จริงอยากจะสุ่มสามสิบให้มันครบคงมีการันตีหรือเปล่า ไม่รู้มีการันตีเปล่าแต่จริงๆมีสองมีอีกตู้นะอันนี้เป็นตู้อีกตู้หนึ่งนะครับ มันคืออะไรวะ ความสัมพันธ์ ไม่ให้เราทำอะไรอ่ะ ปึ๊บ อ๋อถ้าเรามีคุกกี้ตามที่กำหนดเนี่ยเราจะได้ status เพิ่มขึ้นอ๋อ เอ้ยดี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 ถ้าเรามีคุกกี้ตามที่มันกำหนดเนี่ยเราจะได้ status เพิ่มขึ้นแจ๋ว โอเคไปอัปเกรดคุกกี้พ่อมดก่อน รึบหนึ่งดาวเฮ้ยเอาวะเสียดายเราไม่ได้ระดับ epic สักตัว นะครับโอเค อัพคุกกี้นักกล้ามก่อนอัพคุกกี้นักกล้าม เอาให้ max ไปเลยเวลเจ็ด ปึ๊บเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะไปลงด่านผ่านให้ดูด้วยนะครับตอนนี้พลังเท่าไหร่เอ่ยพันหกครับผมแจม อ่า เอาคุกกี้อะไรใส่ดี คุกกี้ อันนี้เป็นคุกกี้บีทรูทเหรอ เป็นสายโจมตีระยะไกลครับผม อันนี้เป็นเวทมนต์ไม่ใส่ นี่สายจู่โจมไม่ไม่เกี่ยวไม่เอา นี่เน้นป้องกัน นี่เน้นจู่โจม อันนี้เป็นสาย support นะ คุกกี้รสแครอท อยากใส่ support ลงไปจังเลย ขออนุญาตใส่ support ไปตรงนั้นกันเนาะ อัพให้ max ไปเลย จัดไป เรียบร้อยครับผม แล้วก็คุกกี้อันนี้เป็นแบล็คเบอร์รี่นะ เป็นสายเลยเนี่ย สายเวทมนต์เฮ้ย อยากให้มีสายเวทมนต์อยู่ในทีม อัพไป max ไปเลยพรึบ เออ เดี๋ยวผมจัดทีมใหม่แล้วกัน อ่า อันนี้เป็นคุกกี้แครอทเหรอ เดี๋ยวนะ มั่วแล้วตัวเนี้ย อันนี้เป็นสายแท้ง สายแท้งใช่ไหม โอเค สายป้องกัน อัพไปเลย อัพไปเลย ตอนนี้ของจะหมดแล้ว โอเค เอาแค่นี้ก่อน เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไว้จัดทีมเล่นกันเลยดีกว่านะครับผม สวยแล้ว สวยแล้ว โอเค สำรวจโลกครับผมนะฮะ มาที่ อันนี้ผมถึงอันไหนวะ ถึงด่านที่ สิบสาม แล้ว โอเค เดี๋ยวขอกดอันนี้ก่อน ปึ๊บ โอเค เตรียมพร้อม อันนี้เราขอลองนะ ดูทีมแนะนำ กดทีมแนะนำนะครับ มันจะใส่ทีมแนะนำให้นะครับ ปึ๊บ เฮ้ย มันจัดให้เราแบบนี้เลย เดี๋ยวก่อนนะ ตรงใจแล้วหรือเปล่า ไม่ ผมอยากจะใส่ อ่า อันนี้เป็นคุกกี้ระดับ epic ที่มันให้มาเนาะ เอ่อ เฮ้ย แต่จริงๆใส่ซับ มันก็มี support มาให้นี่หว่า เฮ้ย แบบนี้ โอเค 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 เอาทีมแนะนำดีกว่านะครับ มา ดูดิว่าคุกกี้นักกล้ามที่เราได้มาแบบโหดๆจะแข็งแกร่งแค่ไหนนะครับ เวลเจ็ดกับเวลหกนะ นะครับ ลืมอัพตัว epic ก็ตัวสีแดงผมสีสีแดงไอ้คุกกี้ซอสพริกเนี่ยมัน มัน fix ไว้ให้เนาะนะครับ เฮ้ย ปึ๊บ นี่เกมนี้มีใช้ skill ด้วยนะครับ คือดูดิ มันน่ารักดีอ่ะ ดูวิ่งดีน่ารักมากนะครับ เดี๋ยวขอกดแค่คูณสองพอ คูณหนึ่งจุดสองพอ เอ้ย อ่า รู้สึกว่าตัว อ่า คุกกี้ซอส ซอสพริกเนี่ย จะเป็นตัวที่ไปตีเป้าหลังนะครับ เฮ้ย โยนอะไรไปไม่รู้ครับ คุกกี้นักกล้าม อันนี้ผมงงหมดแล้วว่ามีอะไรบ้างนะครับ อ่า ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ตีเป้าหลังแตกครับผม เป้าหน้ายังไง โยนไป เรียบร้อย ก็มีติดคงติดคีด้วยนะ โอ้ย เป็นเกมที่น่ารักมาก ชอบมากอะ่ะ ผมว่าได้เล่นยาวๆแน่เลย <laughs> น่ารักมากจริงๆ ยิ่งชอบเกมที่แบบเป็นแนวสร้างบ้านอยู่ด้วย โอเค เจอบอสครับผม เจอบอสครับ เราไม่ได้เอาคุกกี้พระเอกมา ใครจะไปใช้ ใครจะไปใช้ จริงๆ เกมนี้มีคุกกี้หลากหลายมากนะ ผมชอบมาก อยากได้คุกกี้ อ่า ตีเทนนิสอะ เจอ เจอ อุ้ย บอสเลือดหนึ่งหมื่นหนึ่งเลยเหรอ ก็มาดิ เราจัดทีมมาพร้อมแล้วครับ เรียบร้อย แตก เรามี support มี อ่า นักกล้าม มีสายจู่โจม มีตีตัวหลัง มีสายเวทนะครับ ก็โอเค ถึงเราจะไม่เอาตัวแท้งมาก็เถอะ แต่ว่าเรียบร้อยครับ ผ่านกี่ดาว สามดาวครับผม เป็นไง อ่าเกมนี้หาเพชรไม่ยากนะครับผมเดี๋ยวผมหามาอีกทีแล้วก็ค่อยมาสุ่มกันอีกทีแล้วกันนะผมขออนุญาตใช้ทีมนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวส่วนเรื่องสุ่มกาชาเดี๋ยวเขาไว้เอาไว้กันในคลิปต่อๆไปแล้วกันนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนเพียงนี้นะอย่าลืมไปโหลดมาเล่นกันเยอะๆนะครับสำหรับเกม Cookie Run Kingdom นะครับบอกเลยว่าภาพสวยน่ารักเป็นเกมที่เหมือนจะจริงๆนะถ้าให้พูดตรงๆก็แอบกินสเปคหน่อยนะแต่ว่าเล่นสนุกแน่นอนรับประกันนะครับถ้าใครที่เป็นอ่าคนที่เคยเล่นเกม Cookie Run แบบกระโดดกระโดดเก็บแต้มมาก่อนนั้นน่าจะชอบนะผมชอบมากๆนะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบายเจอคลิปหน้าครับผมนะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย